ทุกคนครับวันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับร้านลุงตุ๋ยกล้วยปิ้งนะครับ ลงคลิปไปแค่อาทิตย์เดียวเองอะยอดแชร์เยอะมากนี่แล้วก็วันนี้จะมากินกล้วยครับ มา ดูสิกล้วยเต็มเลยวันนี้ไม่ต้องสวดมนต์นะก่อนออกจากบ้านไม่ต้องสวดมนต์ว่ามาเราจะได้กินหรือเปล่าแต่นี่เขาย่างรอไว้เลยนี่เห็นไหมลูกค้ามาอีกแล้ว
เชิญครับ
นี่สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยจะทันลูกค้า
<laughs>
ติดตามมาด้วย แล้วก็ลูกค้าบอกว่า เห็นไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่ค้าก็ พูดไม่ถูกก็จะขอบคุณนะคะ
ร้านลุงตุ๋ยกล้วยปิ้งนะครับ มาไม่ยากปักหมุดมาที่วัดคงคาก็ได้ เข้าซอยวัดคงคามาเนี่ยตรงมาแค่ประมาณไม่ถึงประมาณโลเดียวเอง แล้วก็เจอแยกปุ๊บเลี้ยวซ้ายจะมีบิ๊กซีมินิแล้วก็จอดรถที่บิ๊กซีแล้วก็เดินมาเนี่ยจะเห็นร้านกล้วยปิ้งเลย นี่กล้วยนะย่างยาวอย่างกับรางรถไฟ อ๋อลืมบอก
เอา
วันนี้สั่งไปแล้ว กล้วยวัยรุ่นผมอยู่ไหนกล้วยวัยรุ่น
วัยรุ่นอยู่นี่
ลืมเลยอ่ะมัวเดี๋ยวเมาส์
วัยรุ่นอยู่นี่ค่ะ
ทุกคนครับ เวลาใครมาสั่งนะ ให้สั่งว่ากล้วยวัยรุ่น จะบอกให้ว่าอร่อยมาก นี่ คือเนื้อจะเป็นแบบหนึบเป็นขนมเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แค่กล้วยย่างนะ ไปครับ อย่าลืมนะสั่งว่ากล้วยวัยรุ่นครับ อร่อยแน่นอน
ขอบคุณค่ะ